พระอภัยมณีตอนที่สี่สิบสองต่อ ส่วนสุวรรณมาลีกับสี่กษัตริย์ยังนั่งตรัสความเมืองด้วยเรื่องหลง แต่โฉมแก้วเกศลานั้นว่าตรง จะโทษองค์ภูวนัยนั้นไม่ควร เขาทำถูกหยูกยานิจาเอ๋ย จึงหลงเลยลืมอารมณ์ดังลมหวน จะหิวหอบบอบช้ำ ประช่ำประชวนน้องใคร่ครวญให้สงสารรำคาญแทน พระมารดาว่าผัวของตัวรักมันหาญหักทิ้งช่วงไม่หวงแหน ชอบชี้หน้าด่ามันให้ทันแค้น จึงทำแทน ทำทดแทนจึงจะถูกสิลูกรัก แม่มาลีดีจริงใครชิงผัว มันถือตัวตบมันให้ฟันหัก ท้าวทศวงศ์ทรงพระสรวลเสียงคักคัก ท่านยายยักษ์อย่าไปสอนลูกอ่อนเลย เมื่อชาติหน้าข้าจะมีสักทีหนึ่ง ยายจึงหึงให้แทบตายเถิดยายเอ๋ย แม่เกศลามาลีหล่อนมิเคย อย่าหึงเลยลูกรักขายภักตรา ถึงดีชั่วผัวผิดอย่าคิดโกรธ รู้สึกโทษแล้วเธอรักเสียหนักหนา แม้หึงหวงลวงพระราชอาญา จะ จะขัดเคืองเบื้องหน้าเป็นราคี นางฟังคำไม่คำนับไม่รับสั่ง ด้วยแค้นข้างเคืองอุรามารสี พอโพล้เพล้เวลาเข้าราตรี สุมาลีลากลับคืนพลับพลา ฝ่ายนงเยาว์เสาวคนธ์วิมลพักตร์ ถามน้องรักรู้เหตุพระเชษฐา เป็นทุกข์ร้อนซ่อนสะอื้นกลืนน้ำตา พอเวลาย่ำคล้องชวนน้องชาย ไปบูชาป่าโมกโลกเชษฐ์ แล้วเล่าเหตุหนหลังสิ้นทั้งหลาย นางวัลลาสะเดาะพระเคราะห์ร้าย หรืออุบายล่อลวงจะหน่วงนาน พฤกทาเฒ่าเข้าใจทางไสยาสน์ พฤกทาเฒ่าเข้าใจทางไสยศาสตร์ จึงว่าราชพิธีบัตรพลีสาร เขาทรงครรภ์ฝันร้ายกลัววายปราณ จึงบนบานบวงสรวงไม่ลวงใคร นางวอนว่าการุณพระคุณช่วย จะแก้ด้วยมนต์เวทวิเศษไฉน ทั้งหยูกยาสารพัดให้หัสชัย เข้าไปได้ถึงที่ทั้งสี่องค์ พลางพฤกทาว่ากระนั้นวันพรุ่งนี้จะแก้ผีภูตพรายให้หายหลง แล้วพราหมณ์เอาทองคำเป็นทำเป็นธงมาเขียนลงอักขระพระสุรี แล้วลงยันต์พระพิเนศเสกสะกด ดังจักกรดพระนารายณ์ทำลายผี ให้น้องนางพลางสอนซ่อนให้ดี ไปให้พี่เผ่าพงศ์องค์ละคัน แม้ถือธงคงหายคลื่นคลายคลั่ง อย่ารอรั้งมาพามานี่ขมีขมัน ที่ประตูผู้คนก็ป้องกัน จนผ่อนผันพูดความตามอุบาย แล้วลงเลขเสกข้าวตอกเป็นดอกฟ้า ล้ำบุปผาในแผ่นดินสิ้นทั้งหลาย ยื่นดอกไม้ให้กุมารเหมือนหลานชาย สอนอุบายที่จะให้เข้าในวัง พระพี่น้องสองสมอารมณ์นึก พอจวนดึกคำนับลากลับหลัง มาเข้าห้องน้องรักร่วมบัลลังก์ บรรทมฟังกล่อมขับเลยหลับไป พอดาวเดือนเลื่อนลับพยับพโยม เสียงประโคมดนตรีปี่ไฉน ต่างฟื้นองค์สงสนานสำราญใจ พระหัสชัยแต่งองค์ทรงสำอาง โฉมเฉลาเสาวคนช่วยผัดพัก ให้น้องรักหวีเกสีสาง เกล้ากระหมวดกวดรัดปิ่นกลัดกลาง เคยเป็นช่างเกล้าเจ้าจุกตุ๊กตา แล้วแต่งองค์ทรงเสื้อสีม่วงอ่อน ธงทองซ่อนไปกับกายทั้งซ้ายขวา สังวาลทรงประดับทับบุรา เหน็บ ศาสตรากิจสั้นไว้ชั้นใน เอาพานทองรองใส่ดอกไม้เสก กลีบเป็นเลขลงอักษรซ้อนไสว ผู้ใดดมสูบกลิ่นสิ้นจัญไร ถึงเจ็บไข้ค่อยสบายไม่วายวาง ครั้นสรรพเสร็จเสด็จมาหน้าสนาม พี่เลี้ยงตามเคียงประคองทั้งสองข้าง หนุ่มขนาดมหาดเล็กลูกขุนนาง ล้วนรูปร่างรุ่นราวคราวพระองค์ เชิญเครื่องอานพานพระศรี พระแสงเพชร ตามเสด็จยุรยาตดังราชหงส์ ให้ผูกสิงห์มิ่งม้ามังกรทรง ไปรับองค์เชษฐาสุสาคร แล้วทรงนั่งหลังสิงห์กั้นกลิ้งกด เผ่นพยศเยื้องไล่เช่นไกรสร ตำรวจเรียงเคียงข้างหนทางจร เข้านครเสด็จมาถึงหน้าวัง หยุดสิงห์ทรงตรงประตูเขารู้จัก ต่างถามทักทุกคนเหมือนหนหลัง พระเรียกหาฝรั่งเฝ้าเล่าให้ฟัง เราออกนั่งหน้าพระลานชานชาลา พอฟ้าแลบแปลบสว่างเห็นนางหนึ่ง มาเขียนซึ่งลายลิขิตติดบุปผา ฝากไปให้ลูกสาวเจ้าลังกา ว่าธิดาเคราะห์ร้ายให้คลายดี แล้วร่ำบอกดอกฟ้านี้ปรากฏ ใครสูบรสบุปผาเป็นราศี แล้วโปรดให้นายประตูดูมาลี อักษรมีอย่างที่เราไม่เข้าใจ พระมาตุรงค์ทรงมหาอานุภาพ คงจะทราบมั่นคงไม่สงสัย เร่งไปบอกท้าวนางที่ข้างใน ไปทูลให้แจ้งกิจจาสารพัน นายประตูผู้กำกับว่ารับสั่ง ให้ระวังเวียนตรวจกันกวดขัน ใครเข้าออกบอกกิจจาให้ฆ่าฟัน กระหม่อมฉันกลัวพระราชอาญา หน่อกษัตริย์ตรัสว่าเอ็งโฉดโฉดเขลา ชอบแต่เอาตัวมัดตัดเกศา ซึ่งห้ามปรามความแผ่นดินถิ่นสุธา นี่เทวาอวยชัยจะให้ลือ แม้ปิดบังของหลวงให้ร่วงหล่น ตัวจะพ้นความตายชิบหายหรือ เป็นขุนนางช่างโง่เหมือนโคกระบือ ดีแต่ดื้อไม่รู้จักที่หนักเบา กูเข้าออก นอกในไม่ทรงห้าม มึงห้ามปรามจะเป็นโทษให้โฉดเขลา ไม่แจ้งความตามคำก็ทำเนา เปิดประตูกูจะเข้าไปเฝ้าเอง นายประตูรู้น้อยพลอยเห็นชอบ เธอรอบคอบกล่าวเพราะช่างเหมาะเหม็ง ต้องงอนง้อขอตัวด้วยกลัวเกรง จะเปิดเองก็ขยาดพระอาชญา ขอบอกกล่าวท้าวนางให้ทูลก่อน จงหยุดหย่อนงดโทษโปรดเกศา แล้วไปบอกในวังเช่นฟังมา เหมือนวาจาหน่อกษัตริย์หัสชัย พวกในวังฟังว่าดอกฟ้าเถิด ฟ้าผีเทิดจะใคร่เห็นเป็นไฉน จะปิดป้องของสำคัญก็พลั้นใจ ต้องจำไปทูลลูกสาวเจ้าลังกา ฝ่ายโฉมยงองละเวงไม่เกรงกลิ่น คิดว่าจริงจะใคร่ดูดอกบุหงา หลงอุบายหมายจิตว่าเทวาเอาดอกฟ้าลงมาให้คุ้มภัยพาน จึงสั่งให้ไปเปิดประตูรับสารสำหรับเส้นวักหักทุกสาร เห็นศักดิ์สิทธิ์วิทยาพุทธาจารย์พระกุมารดีใจเข้าในวัง ถึงตึกเย็นเห็นนางอยู่ข้างนอก ถวายดอกไม้งามทูลความหลัง นางหลงกลล้นเหลือ ทรงเชื่อฟัง ด้วยเห็นยังย่อมเยาไม่เข้าใจ หยิบบุปผามาพินิจพิดูดอกอ่านไม่ออก อักขระเรียงไสว นิ่งตะลึงอึ้งอั้นตันพระทัย จึงสั่งให้หายุพาสุลาลี นางน้อยๆคอยคำนับถือรับสั่งแยกไปยังพี่น้องทั้งสองสี ทูลแถลงแจ้งความตามคดีสองบุตรีรีบมาพร้อมหน้ากัน หน่อกษัตริย์หัสชัยเห็นได้ช่องลามาห้องหาพี่ขมีขมัน เขานั่งใกล้ให้ธงองค์ละคัน แล้วรำพันชี้แจงให้แจ้งใจ สุดสาครร้อนจิตได้คิดหมด เสียดายยศเรากับว่าเลือดตาไหล หยิบธงน้อยน้องยารีบคลาไคล พากันไปห้องที่พระพี่ยา ประนดนอบยอบองค์ยื่นธงให้ เอาความในแจ้งเหตุพระเชษฐา สินสมุทรถือธงทรงศักดา ที่ฤทธยาแฝดเฟือนก็เคลื่อนคลาย รู้สึกตัวกลัวจะช้ารีบพาน้อง เข้าในห้องปิตุลงยื่นธงถวาย พระอภัยได้ธงดำรงกาย ที่คลั่งคลายเคลิ้มตะลึงคะนึงใน นางวัลลาแอบมองตามช่องฉาก พอเห็นหลากจิตพลันประหวั่นไหว เข้าชิงธงที่องค์พระอภัยมาหักให้ย่อยยับสำทับความ น้อยหรือเจ้าเหล่านี้หนามาถึงแท่น ทะลวงแล่นเข้ามาเองไม่เกรงขาม แล้วว่าช้าพระองค์ถือธงงามจะวิ่งตามเขาไปไหนจะใคร่รู้ พระกลับหลงธงหักให้รักหญิง พลอยว่าจริงเหมือนแม่ว่าหน้าอดสู ทะลวงทะลึ่งตึงตังมาพลั่งพลูพลางขับขู่เคืองค้อนขวางหมอนอิง หน่อกษัตริย์หัสชัยเข้าไปฉุดสินสมุทรกับพระพี่วิ่งหนีหญิง แต่พอออกนอกได้ดีใจจริง ขึ้นทรงสิงห์ทรงพระยาม้ามังกร ไปกองทัพพลับพลาตรงมาที่ห้องสุวรรณมาลีศรีสมร ต่างกราบกรานมารดาด้วยอาวรณ์ พระมารดรดีใจวิ่งไปรับ แล้วกอดจูบลูบหลังเจ้าทั้งสอง พ่อคุณของแม่ฟื้นได้คืนกลับ สินสมุทรสุดสาครอ่อนคำนับ แล้วลมจับนิ่งซบสลบไป พระชนนีตีอกตกประมา ร้องเรียกหาหมอออกแซ่ช่วยแก้ไข ให้ฟื้นกายหมายมั่นว่าว่าบรรลัย ต่างตกใจวุ่นวิ่งเป็นสิงคลี ท้าวทศวงศ์องค์อรุณพอรู้เหตุ ทั้งแก้วเกศลามารสี มากองทัพพลับพลาสุมาลี พอพระพี่น้องฟื้นค่อยชื่นใจ นางเชิญองค์ทรงนั่งบัลลังก์อาสน์ พร้อมพระญาติวงศาอาชาไสย ท้าวทศวงศ์สงสารสองหน่อไทย จึงปราศัยสินสมุทรค่อยพูดจา คนนี้หรือชื่อสุดสาครน้อง ดูผุดผ่องน่ารักเป็นหนักหนา พระพี่น้องสองคำนับรับบัญชา แล้วไหว้อาสะใภ้นางให้พร ฝ่ายอรุณรัศมีเป็นที่น้อง บังคมสองพี่ชายสายสมร จอมกษัตริย์ตรัสว่าสุดสาคร อายุอ่อนแต่เป็นที่พระพี่ยา จงรู้จักรักใคร่กันไว้เถิด เสียแรงเกิดร่วมชาติวาสนา เออหลากจิตปิตุลงองค์พระอา ใหญ่ไม่มาด้วยกันเหตุฉันใด สินสมุทรสุสาครถอนสะอื้นอุตส่าห์ฝืนพักแจ้งแถลงไข เหมือนความหลังพลั้งพลาดประมาทใจ จนเสียไม้เท้าครูคู่ชีวี อันทรงฤทธิ์บิดาพระอานั้นผู้หญิงมันคุมตัวกลัวจะหนี เขาชิงชากหักธงเป็นผงคลี จึงเสียทีผีซ้ำประจำไว้ สุมาลีขี้หึงว่าถึงหาย เธอเสียดายอีวันลามาไม่ได้ ถือแต่ถือธงลงยันต์ไว้กันภัย ยิ่งดิ้งได้ให้มันหักเพราะรักมัน นางเกศลาว่าสงสารพระผานเกล้า โอ้ใครเล่าจะช่วยแก้ให้แปรผัน ถึงกระไรได้ธงที่ลงยันต์ พอทรงทันรู้องค์แล้วคงมา ประเดี๋ยวนี้อีฝรั่งมันขังไว้ จะได้ใครรอบรักไปรักษา เสียแรงตามข้ามฝรั่งมาลังกา ถึงกระไรได้วันทาพระสามี แม้ไม่เลี้ยงเคียงองค์พระทรงศักดิ์ จะสมัครอยู่เป็นข้าเหมือนทาสี วิบากกรรมถึงลำพาจะด่าตี ก็ตามทีเถิดสู้ทนไปจนตาย สนองคุณมุริกาฝ่าพระบาทจนสิ้นชาติ ชาตินี้ไม่หนีหาย ถึงชาติอื่นหมื่นชาติไม่คลาดคลาย พลางฟูมฟายชลนาด้วยอาลัย พระญาติวงศ์สงสารรำคาญจิต เป็นสุดคิดพลอยพานน้ำตาไหล แต่สุวรรณมาลีว่านี่อะไร เฝ้าร้องไห้สมเพชแม่เกศลา จะยอมเป็นทาสีอีฝรั่ง ไม่ขอฟังแล้วฉันแค้นมันแสนสา แม้มีตายหมายมั่นอีวันลา จะแล่เนื้อเกลือทาให้สาใจ ท้าวทศวงศ์ทรงตรึกเห็นลึกซึ้ง ไม่รู้ถึงบาดแผลจะแก้ไข จึงห้ามว่าอย่าหึงให้อึงไป เร่งคิดให้ได้ผัวของตัวมา ไปบนบานท่านปาโมกโลกเชษฐ์ ให้แจ้งเหตุธงหักได้รักษา จะไปด้วยช่วยอ้อนวอนพฤกทา แล้วท้าวพาเผ่าพงรีบตรงไป ถึงที่อยู่ผู้เฒ่าเข้าไปพร้อม คำนับน้อมพฤกทาอัจฉาใส พราหมณ์คำนับรับเสด็จด้วยดีใจ ถวายชัยมงคลด้วยมนต์พราหมณ์ แล้วทูลว่าข้าแต่พระทรงภพ แม้นปรารภข้อไรจงไต่ถาม ท้าวทศวงศ์องค์การวิถานทา วิถานความ เล่าให้พราหมณ์ตามผู้หญิงมันชิงธง แต่สิงห์สมุทรสาครหล่อนมาได้ พระอภัยศรีสุวรรณนั้นยังหลง ช่วยแก้ไขให้ฟื้นกับคืนองค์ ทั้งเงินทองสององค์คงรางวัล ฝ่ายสองนางต่างว่าข้าพเจ้าจะกราบเท้าทองคำเต็มกำปั่น คนละลำบำรุงพระคุณครัน ช่วยแก้กันผ่อนปรนให้พ้นภัย พราหมณ์เคารพนบนอบตอบสนอง พระคุณของวนิดาจะหาไหน แต่ตรองตึกนึกวิตกในอกใจ ด้วยอยู่ในเวียงวังกำบังกาย แม้นว่าข้าพเจ้าได้เข้าชิด คงจะคิดแก้ไขเสียให้หาย นี่ยากนักจะใคร่วานให้ท่านยาย คิดอุบายแก้ไข เข้าในวัง ซึ่งพี่น้องสองออกมานอกได้ มันจะใช้ผีทับให้กลับหลัง ภาวนาอย่าประมาทให้พลาดพลั้ง ด้วยเคราะห์ยังอีกสิบห้าทิวาวัน ท้าวทศวงศ์ทรงฟังจึงสั่งซ้ำ จงฟังคำอาจารย์ณหลานขวัญ สองกุมารกลานก้มบังคมคัน ต่างพากันสอบถามพราหมณ์พฤกทา ฝ่ายนงเยาว์เสาวคนวิมลภักดิ์ รู้ประจักษ์แจ้งเหตุว่าเชษฐาออกมาได้ไปอยู่ห้องสองพฤกทา อยากเห็นหน้าพระพี่ด้วยดีใจ จึงมาที่ท่านผู้เฒ่าคลานเข้าห้อง พอเห็นสองเชษฐาเธอปราศัย นางไหว้องค์พงกษัตริย์ถัดๆไป แต่ไม่ไหว้เชษฐาสุสาคร แค้นว่าพี่มีเมียพลอยเสียหน้า พระบิดาสอนสั่งไม่ฟังสอน ด้วยนางถือซื่อแท้ไม่แง่งอน สกิดกรเชษฐาและพาที พระอยู่วางลังกาสาพิพักษ์ ได้ยศศักดิ์สมคเนมเหสี พระปิตุราชมาตุลงค์ทรงโศกี ถึงพระพี่เช้าเย็นไม่เว้นวัน จึงใช้ให้ฉันข้ามตาม จึงใช้ให้ฉันข้ามมาตามเสด็จ แม้นขาบเหล็ด แม้นขาบเกียรติเชิญไปไอสวรรค์ หรือรักเมียเสียญาติเป็นขาดกัน กระหม่อมฉันจะได้ลาพระคาไข